สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้าและก็การสร้างแพทเทิร์น คลิปนี้มาตัดชุดเดรสง่ายๆกันนะคะ จะเป็นชุดเดรสแขนในตัว คอกลม ด้านหลังจะผ่าคอแปดเซนติเมตรนะคะ ซึ่งถ้าใครจะใส่เป็นซิปก็ได้ค่ะ ด้านหน้าก็จะผูกโบแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลัง เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็วางผ้าสองชิ้น แล้วก็ช่วงนี้ก็เว้นคอไว้แปดเซนติเมตร แล้วก็ติดกระดุมหนึ่งเมตรค่ะ ซึ่งชุดเดรสชุดนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ ไปดูวิธีการตัดเย็บคร่าวๆกันนะคะ ถ้าใครถนัดก็ไม่ต้องแยกแพทเทิร์นออกมานะคะ เป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง จะวางชิ้นหน้าก่อนค่ะ เป็นการวางสันทบนะคะ แล้วก็กดรอยออกมา แล้วก็ไปวางชิ้นหลังนะคะ โดยที่ชิ้นหลังจะวางสองชิ้น เดี๋ยวไปดูกันอีกครั้งค่ะ ชิ้นนี้ให้กดรอยออกมาก่อนนะคะ ในส่วนของการวางผ้าชิ้นหลัง ก็วางสองชิ้นนะคะ สี่เซนติเมตร ช่วงบ่าสองเซนติเมตร คอหนึ่งเซนติเมตร รอบรักแร้หนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ด้านข้างสองเซนติเมตร ส่วนความยาวของชุดอาจจะเพิ่มความยาวไปอีกก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้กดรอยตามเส้นที่วาดไว้นะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้ในส่วนของคอหน้าคอหลังจะใช้วิธีการกุ้นนะคะ รอบรักแร้ก็ใช้วิธีการกุ้นค่ะ โดยตัดผ้าเฉลียงแล้วก็มากุ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งนะคะ ต่อไปก็ให้เตรียมผ้าเฉลียงนะคะ ซึ่งจะใช้สำหรับกุ้นคอหน้าคอหลังแล้วก็รอบวงแขนค่ะ ตัดผ้าเฉลียงความกว้างสามเซนติเมตร ในส่วนของโบ ก็ตัดความกว้างแปดเซนติเมตร ความกว้างของโบก็ตัดออกมานะคะ สิบหกเซนติเมตร หรือว่าสิบแปดเซนติเมตรก็ได้ถ้าชอบโบให้ใหญ่นะคะ ความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตร แล้วก็พับเป็นสันทบแล้วก็นำไปเย็บนะคะ ในส่วนของปลายโบ ในส่วนของปลายโบก็ให้เล็กกว่าช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไปเย็บกันนะคะ ในส่วนของชิ้นหลัง ก็ติดเข็มหมุดไว้นะคะ แล้วก็นำไปเย็บ แล้วก็เปิดไว้นะคะสักแปดเซนติเมตร เพื่อที่จะสวมหัวได้สะดวกค่ะ เมื่อเย็บกึ่งกลางหลังเสร็จก็นำชิ้นหน้าชิ้นหลัง ประกบกันนะคะ แล้วก็ไปเย็บไหล่ทั้งสองด้าน แล้วก็รีดแบะตะเข็บนำไปโพ้งนะคะ ในส่วนของคอ ก็ให้เย็บกันยืดสองครั้งนะคะ ทั้งคอหน้าคอหลัง แล้วก็มากุ้นคอกันนะคะ จุดแปดเซนติเมตรก็เย็บห่างๆไว้นะคะ ก็เย็บไปตามเส้นที่กดรอยไว้เลยค่ะ ในส่วนแปดเซนติเมตร เมื่อโพ้งเสร็จนะคะ ก็เปิดออกมา ก็ให้เย็บทับเส้นไปทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็นำตะเข็บไหลชนกันค่ะ โดยที่ให้ปลายตะเข็บไหล โดยที่ให้ปลายของแขนในตัวนะคะ ชนกันทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง ติดเข็มหมุดไว้ค่ะ คอหน้าคอหลัง เมื่อเย็บเสร็จอาจจะคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อย ก็ให้โค้งเส้นคอหน้าคอหลังใหม่นะคะ ที่สำคัญ ในส่วนของ ปลายแขนในตัว ในส่วนนี้ให้ตรงกันนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกัน แล้วก็นำไปโพ้งนะคะ โพ้งเสร็จรีดให้เรียบ แล้วก็มาเย็บกันยืดคอหน้าคอหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งค่ะ เมื่อกุนรอบคอรอบแขนเรียบร้อยนะคะ ด้านคอคอด้านหลัง ก็เปิดไว้แปดเซนติเมตร แล้วก็ทำห่วงไส้ไก่นะคะ ติดกระดุมหนึ่งเม็ด ในส่วนของโบ ในส่วนของโบเวลาเย็บด้านข้าง ก็สอดโบเข้าไปในระหว่างกลางของเส้นเอวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เย็บเสร็จอย่างเร็วเลยค่ะ เป็นชุดเดรสที่เย็บได้ง่ายมากค่ะ ในส่วนของโบ ก็สอดไปที่เอวนะคะ แล้วก็เย็บ ซึ่งไซส์นี้จะเป็นไซส์ เอ็ม ใหญ่นะคะ ในส่วนของรอบวงแขนในส่วนนี้นะคะ ให้ลองดูก่อน ถ้ากว้างไปก็เก็บเข้านะคะ ในส่วนของ รอบปลายแขนตอนแรกก็กุ้นนะคะ แต่พอสวมใส่ดู รู้สึกว่ามันจะยาวไปนะคะ ในส่วนของแขนเลย ก็เลยเลาะอีกครั้ง แล้วก็มาเย็บเก็บไว้ด้านในค่ะ ซึ่งก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ลักษณะของชุดเดรสเมื่อตัดออกมาก็เป็นเป็นทรง เอ นะคะ ซึ่งชุดเดรสชุดนี้ก็ไม่เข้ารูปนะคะ หลวมๆนิดหนึ่ง แล้วก็ผูกเอว ส่วนด้านหลังก็ผ่าคอนะคะ ซึ่งสะดวกในการสวมใส่ แล้วก็ติดกระดุมหนึ่งเม็ด แต่ถ้าใครต้องการที่จะดัดแปลงใส่เป็นซิปก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้เข็มขัดคาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ